สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ก็มีเกมมาแนะนำกันอีกเช่นเคย ชื่อเกม Agent Alien ครับรับชมในตัวเกมมาเลยครับ Daily Quest ไป มีอะไรให้รับ รับของก็แล้วกัน Story Mode ไป อัปเกรดเอเลี่ยนนะครับ เข้ามาแล้วก็อัปเกรดไปเลย อัพอะไรได้บ้าง ปุ๋ง ปุ๋ง หมดครับ กระตังหมดแช่ ไป เพลกันเลย ไปดูในตัวเกมกันว่าเป็นยังไง น่ารักจริงๆ ไปแล้วจ้า งง งง นี่ก็เลือกปุ่มบังคับนะครับ ดูก่อน เลือกอันไหนดีเรา นี่กัน เออโอ้ย โอ้ย ห้ามชนนะ ใช่ไหม ห้ามชนใช่ไหม เก็บเหรียญไหม โอ้โห ไม่ได้สักเหรียญเลย โอ้โหโหโห ไปเรื่อยๆ อ่า สไลด์ อ๋อ สไลด์ สไลด์ power up นี่เลือกผู้ช่วยเหรอ อ้าว โอ้โห ว่าจะจิ้มดูซะก่อน โอ้ย เออ มี มีผู้ช่วย โอ้โห ช่วย ช่วย ช่วยโจมตี โอ้โห โดนดีเรา เราโดน มีเพื่อนช่วยโจมตีแต่สไลด์ สไลด์ หลบลูกปืน เลือกซ้ำได้ไหม โอ้โหกลายเป็นสองตัวอ๋อถ้าเลือกตัวซ้ำจะมี พวกเพิ่ม ว้าว เล่นแบบเพลินๆนะครับเล่นได้เพลินๆโอ้โอ้ย เพลินๆเพลินๆเพลินๆเอ้าทำไมให้เรากลับขึ้นไปข้างบนอีกคืออะไร เดี๋ยวลองไปให้สุดก่อน Exit อ้าวคือ เดี๋ยวกลับไปดูก่อนนะลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบนอ่ะไม่รู้ให้เราไปทำอะไร มันก็ให้เราย้อนกลับไปทางนู้นด้วย ต้องกำจัดให้หมดเหรอ อะไรประมาณนี้เหรอ ใช่ไหม ปุ๋ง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  ตัวน่ารักเชียร์ ปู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  เคลียร์ นี่คืออะไร Level Select เลเวลหนึ่ง ด่านหนึ่งขีดหนึ่งว้าวเหมือนเดิมครับสเต็ปเดิม โดนได้ไหมเนี่ย จริงๆแล้วเราโดนได้หรือเปล่าอุ้ยตัวนี้จะระเบิดหรือเปล่าเนี่ย นี่มีโจมตีมีโจมตี นี่ โอ้ยมีปืนเหรอมีปืนเหรอมีปืนเหรอนี่มีปืนเหรอ ชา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 นี่ มีปืนเหรอมีปืนเหรอพวก ปุ้ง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  ปุ้ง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 เป็นไง อ้าวอ้าวเฮ้ยไม่อ้าวไม่ไม่ยิงล่ะ จัดการให้เรียบร้อยนี่พลังชีวิตได้มาหนึ่งหัวใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแหมหนาม โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหเยอะจังเยอะจัง นี่ ได้เลยเอ่ยปุ๊บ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  ตึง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 โอ้โหมาสองมาสองมาสอง ป๊าบป๊าบป๊าบ โชว์สเต็ปป๊าบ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  ปุ้ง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 โอ้โหจะตายอุ้ยเหลือเหลือชีวิตเดียวเหรอ หัวใจมีสิบเอ็ด อ๋อโล่โล่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้นี่มันยังไงเนี่ย ปู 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 โอ้โหสองปืนโอ้ยปืนสองอันเลย ปู ว้าว ว้าว power up double jump เอาอะไรเดียว อันนี้แล้วกันไม่รู้ว่าเลือกมั่วๆครับไม่รู้ว่า ว่าอะไร แปลไม่เป็นอ่านอ่านออกแต่แปลไม่ได้ Yes that clear ไป อีกสักหนึ่งด่านครับ ด่านที่สอง ตัวเกมก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย โจมตีได้ เกมเล่นเพลินๆครับ เกมก็จะ แนวเหมือน คล้ายๆอะไรล่ะ เหมือนเกมสมัยก่อนอะพวกมาริโอพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เล่นสนุกดี เพลิน ม้วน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 ห่างที่ลูก ตัวการ์ตูนก็น่ารักด้วย โอ้โหจะตกไหมเนี่ยเสียวตกแล้วกันเดี๋ยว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  อ้ายตายแล้วกูเกือบร่วงแหม โดดดีเหลือเกินจะตายไหมเนี่ย Checkpoint ถ้าตายก็จะมาเริ่มตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย checkpoint เนี่ย Bullet speed อันกลัวอะไรไม่รู้แต่ก็เลือกไว้ก่อน shoot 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 ก็คงแปลว่ายิงยิงกันแหละ โอ้ยิงสองนัด เดี๋ยว โอ้โหมีหนามด้วยข้างล่างโอ้โหโอ้จะรอดไหมเนี่ยโอ้แต่แล้วแต่แล้วมีหนามด้วย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไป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  เย้ เสร็จเคลียร์ ไปเถอะ มีมีตัวละคร เยอะด้วย เนี่ย โอ้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับตัวละครเนี่ย ไม่ได้มีแค่น้องตัวนี้ตัวเดียวนะมันเนี่ยไม่ได้มีน้องตัวนี้ตัวเดียว เนี่ยยังมีเพื่อนๆอีกโอ้น่ารักซะด้วย ว้า แจ๋วเลย ก็ อัปเกรดนู่นอัปเกรดนี่อัปเกรดชิล เนี่ย หาเหรียญมาอัปเกรดนะครับเนี่ยอัปเกรดป้องกัน โจมตีอ่าแต่ตังค์หมดแล้ว ก็เล่นได้เพลินๆนะครับ Agent Alien ตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ แนะนำกันแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย